เอาเลยครับก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมท่านเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ FIFA Barbor Channel ครับ แล้ววันนี้ฮะก็มีคอมเมนต์มาอีกแล้วครับว่าให้ผมเนี่ยช่วยแนะนำนักเตะ LP ที่มันน่าสนใจครับสำหรับนักเตะ LP เนี่ยหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วครับบางคนไม่รู้นะฮะก็คือเป็นนักเตะที่มีความจงรักภักดีต่อสโมสรปัจจุบันนะครับก็คือนักเตะคนไหนเนี่ยที่ อยู่กับสโมสรปัจจุบันยาวนานถึง 5 ปีต่อเนื่องหรือมากกว่า 5 ปีขึ้นไปครับก็จะติดทีม LP นะฮะ ซึ่งพลังในนักเตะ LP เนี่ยเวอร์วังอลังการมากครับ ด้วยว่ามันเป็นปีใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆนะ ไอ้พวกนักเตะปีใหม่ๆ มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแหละครับ และแน่นอนว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่านักเตะ LP ตัวไหนเนี่ยที่มันน่าสนใจและแน่นอนว่าเข้าไทยมาแม่งแพงแน่ๆครับ ส่วนใครอยากจะเข้าตามผมนะฮะ ให้พิมพ์ในเว็บว่า fifaaddict.com นะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้เช่นกันนะครับ นั่นแหละฮะ พอเข้ามาใช่ไหมก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆนะเลือกมาตรงนี้ครับ นี่ LP อยู่ตรงนี้ติ๊กไปหนึ่งทีครับ แล้วกดค้นหาครับ พอเรากดค้นหาเนี่ยเราจะเจอนักเตะ LP ฤดูกาล Loyal Players นะฮะ แน่นอนนะว่ามีเนี่ยจากที่มองด้วยสายตาผมว่าไม่น่าเกิน 100 ตัวอยู่แล้วครับ มันน้อยมากเลยนะ ก็ น้อยๆอย่างเงี้ยดีแล้วครับ เวลาแพ็คมาให้เปิดนะ มันจะได้แบบได้ลุ้นตัวเทพๆหน่อย โอเค พอเราเข้ามาหน้านี้ครับ ผมจะใช้อีกเทคนิคนึงนะฮะ มันก็ไม่เรียกว่าเทคนิคก็ได้นะ มันเป็นวิธีในการคัดกรองนักเตะที่เก่งๆเลยครับ ขึ้นมาเลยนะ ให้เพื่อนมองนี้ครับ เห็นธงชาติเกาหลีไหม กดครับ โป๊ะ พอกดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสูง ขีดต่ำอย่างนี้นะฮะ คือสูงไปหาต่ำนั่นเอง มันจะคัดนักเตะที่ราคาแพงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีให้เราดูก่อนนะฮะ ไล่จากมากสุดไปน้อยสุด และผมอยากจะบอกว่าการทำอย่างนี้ครับ มันสามารถบอกได้เลยนะว่านักเตะตัวไหนเนี่ยดีจริงๆครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวแรกที่ขึ้นมาจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับถ้าเนี่ยฮะราคา 237M ครับ ถ้าราคา100กว่า M ในเกาหลีนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ คือเราสามารถเอาราคาในเกาหลีวัดได้เลยครับว่าตัวไหนดีไม่ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละตัวนะที่มันน่าสนใจครับ ตัวแรกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะแม่งก็น่าสนใจทุกปีครับพี่แกนี่ติด top ทุกจะแทบจะทุกซีซั่นเลยดีกว่า และแน่นอนว่าปีนี้แม่งความเร็ว 89 speed ต้น 90 ควบคุมบอล 94 นะฮะคล่องตัว 88 ครับ ความอึด 85 พลังการยิง 93 ครับ คือสีฟ้าหมดเลย แล้วศักยภาพ 90 ครับ ฟอร์มคงเส้นคงวาดี พลังดีมากๆนะ คือถ้าปีนี้เข้าไทยมาเมื่อไหร่ครับ คนที่ทำ full แมนยูหรือทำ full มาดริดอะไรเงี้ย คือแบบสบายใจเลยครับ เพราะว่าโรนัลโดเคยอยู่กับแมนยูด้วยนะฮะ คือนักเตะ LP ต้องอธิบายก่อนนะว่า นักเตะคนไหนก็ตามครับ เคยอยู่สโมสรไหนมาก่อนนะ เราติดทีม LP เนี่ย คุณสามารถเอามันไปอยู่กับทำ full ทีมอื่นได้ครับ อย่างเช่นโรนัลโดเนี่ยฮะ ถ้าทำ full แมนยูอยู่เอาโรนัลโดไปใส่ปุ๊บ มันก็ติดสถานะ full แมนยูเช่นกันนะฮะ ถึงว่าในเกมมันจะเขียนว่าเรอัลมาดริดก็ตามครับ น่าสนใจมากนะสำหรับคนที่ทำ full ทีมครับ และคือค่าพลังโรนัลโดก็ไม่ต้องไปคิดเลยมากครับ แม่งดีเหี้ยๆครับ ไม่ต้องดูแล้วปิดต่อไปครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมชอบแล้วก็ตื่นเต้นที่มันจะมาเหมือนกันนะก็คือยายาตูเล่ครับเพราะว่ายายาตูเล่แม่งเคยอยู่บาร์ซ่าไงฮะแล้วผมก็จะสามารถซื้อมาใช้ทำ full team ได้นะและแถมเป็นยายาตูเล่ที่เก่งชิบหายตัวนี้ราคา 200 กว่า M ในเกาหลีนะฮะราคานี่เกือบจะ top เลยแล้วผมเชื่อว่ามันดีจริงๆครับค่าพลังที่แกเยอะเนี่ยคือตำแหน่ง CM นะฮะแล้วก็ CAM ก็เยอะมากครับ88 เล่นหน้าต่ำยังได้ครับทำไมเล่นได้ครับดูจบสกอร์มันครับ87 มันจะเล่นไม่ได้ได้ยังไงครับจบสกอร์เยอะขนาดนี้ครับเรียกได้ว่าเอาไปเล่นหน้าเป้าเดี๋ยวก็มีคนทำครับผมบอกเลยนะว่ามันสูงใหญ่และเร็วขนาดนี้ครับแม่งมีคนทำแน่ๆครับส่วนค่าพลังเด่นๆเนี่ยต้องบอกว่าแม่งเด่นเกือบทุกอย่างครับไอ้พวกที่เป็น CM หรือว่า CAM เนี่ยคือดีหมดเลยอะไม่ว่าจะความอึดความเร็วนะฮะนักเตะสูง 189 น้ำหนัก 90 แข็งแกร่ง 90 ครับแต่เร็ว 85 ครับไอ้เคคือแข็งใหญ่นะฮะทั้งแข็งทั้งใหญ่ทั้งยาวครับสุดยอด แล้วก็ยืนตำแหน่ง 91 เลยพลังการยิง 91 ครับคือยิงแรงมาก ตัวนี้ผมน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าจับไปเล่นหน้าต่ำหรือหน้าเป้าแม่งจะเป็นยังไงครับอยากเห็นมากแล้วก็โอ้โห สไตล์ครับสไตล์เยอะมากครับ specialty เยอะจริงๆแล้วก็ พลังแฝงเนี่ยจะมี solid player นะฮะ long shot taker แล้วก็ playmaker ครับ ก็ถือว่าเป็นพลังแฝงที่ดีทุกอันเลยนะฮะ ตัวต่อไปครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมราคามัน 159M ครับแต่พอผมมองดีๆแล้วเย็ดแค่เบนเซม่าครับ5 ดาว โอ้โหเอาอะไรมาวัดมาชิบหายเบนเซม่า5 ดาวครับมันได้5 ดาวได้ยังไงฮะเขาเอาอะไรวัดผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่าเบนเซม่าปีนี้ครับมันคือเบนเซม่า World Best นะฮะที่ไม่ต้องรอให้มันเป็นครับ มันมาเป็นปีแบบนี้แทนนะฮะ5 ดาวและพลังขนาดนี้ครับ ความเร็วคือ 85 speed ต้น 86 คือหลายๆอย่างครับ up 80 up หมดเลย แล้วก็ควบคุมบอลดีนะคือตัวเนี้ย เบนเซม่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับสไตล์การเล่นเนี่ยมันเหมือนอองลีฮะในความคิดของผมนะผมรู้สึกว่าเบนเซม่ามันคล้ายๆอองลีครับคือมันหาพื้นที่ดีมีความเร็วนะ แล้วคือปีนี้มันเป็นปีใหม่ที่เบนเซม่าพลังดีมากๆครับ ดีเวอร์เวอร์นะมันก็เลยน่าใช้ครับแต่เสียดายก็คือความอึดน้อยครับเสื้อความอึดน้อยเหมือนอองลี0607อีกนะฮะก็คือมันอึดน้อยแต่ว่า ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปครับตอนนี้พวก star player มันเยอะนะฮะมันก็เพิ่มความอึดได้นะไม่น่ากลัวอะไรครับ จบสกอร์ 88 แถมดูพลังสไตล์ครับสไตล์ก็ไม่น่าเกลียดถือว่าเยอะนะ และดูนิสัยครับมี finish shot นะฮะคมกริบแถม 5 ดาว ถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 4 ตัวนี้ perfect มากเป็นหน้าเป้าที่ดีที่สุดใน BLP ไม่ว่าจะด้วยเรื่องส่วนสูงหรือรูปร่างครับเบนเซม่าแม่งดีสุดแล้วแหละในหน้าเป้านะ กองหลังที่น่าสนใจเนี่ยครับซูโบติชกอมปานีโอ้โห100 กว่า M ครับเนี่ยคือกองหลัง2ตัวนี้แม่งเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน BLP แน่นอนครับรับประกันได้อาราบาอย่างเงี้ยครับฟรานเชสโกตอตติไมเคิลคาริกเคไมเคิลคาริก XI ให้แม่งเป็นไมเคิลคาริก World Best ไปเลยครับ นี่ก็ลามอสเป็นปี top เลยเคียรินี่ เมสซี่ แต่ดูเมสซี่ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยนะ เมสซี่ครับ มันให้ 4 ดาวนะฮะ เมสซี่ครับมันให้ 4 ดาวครับ แต่เบนเซม่าให้ 5 ดาวครับ บางคนอาจจะบอก โอ้ เมสซี่มันต้อง 4 ดาวอยู่แล้ว เพราะว่าตัวจริงไม่ค่อยเล่นท่าเน้นเลี้ยงผ่านใช่ไหม อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมเบนเซม่าได้ 5 ดาว <laughs> เบนเซม่ามันเล่นท่าตรงไหนวะ มันเล่นเข้าฮอสอะไรอย่างนี้มากกว่านะ คือแบบเหมือนจับบอลได้ยิงโป้งหายอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ โอ้โห งงเลยเมสซี่แม่งต้อง 5 ดาวแล้ว ถ้าเบนเซม่า 5 ดาวอ่ะชิบหาย เดี๋ยวมาดูกองหลังที่แพงที่สุดก่อนนะฮะ เขาก็คือซูโบติชครับ ซูโบติชนี่ไม่แปลกใจเลยที่มันจะแพงครับ ให้สังเกตเรื่องความสูงครับ 191 นะฮะ ตัวอย่างกระยักษ์ครับ แล้วก็น้ำหนัก 83 หนักมาก แข็งแกร่ง 84 ครับเนี่ยฮะ คือ3อันเนี้ยเป็นตัวบ่งบอกความแข็งแกร่งของมันเลยนะ ถ้าทุกอันเยอะเนี่ย รับประกันว่าแข็งปัก และที่สำคัญนะ สูงใหญ่แข็งขนาดนี้ครับ แม่งเร็ว 85 เย็ดเข้มึงจะเร็วไปไหน speed ต้น 80 ครับ คือแบบตัวนี้แม่งเป็นกองหลังที่สุดติ่งมากครับ ไม่ต้องไปใช้ถึงระดับแฟรงค์ไลกาด World Legend แล้ว ตัวนี้แม่งคือแฟรงค์ไลกาดร่างก๊อปนะฮะ <laughs> ร่างก๊อปจีนแดงชัดๆครับ คือแบบสูงใหญ่และเร็วนะ แล้วที่สำคัญประกบตัวเยอะถึง 90 เข้าปะทะ 87 เข้าสกัด 83 น้อยไปนิดแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะ แค่ 80 ขึ้นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ความอึด 86 ครับ วิ่งเป็นม้า โอเคสำหรับซูโบติชนะผมว่า 100M นี่ถือว่าสมเหตุสมผลมากๆครับ และเข้าไทยแรกๆก็คงแพงกันทุกตัวแหละฮะไอตัว 100M เกาหลีเนี่ย ก็คง100กว่า M บ้านเราเช่นกันสำหรับกอมปานีเนี่ยผมว่ามันก็คล้ายๆซูโบติชนะ คือสูงต่างกันแค่เซนเดียว หนักกว่ากันแค่ 2 กิโล แต่แข็งแกร่งเยอะกว่า 11 ครับ ตัวนี้แข็งกว่าแน่ๆครับ กอมปานีแข็งกว่าซูโบติชเยอะ และที่สำคัญแม่งเร็วกว่าอีก 85 อ่ะเท่ากัน แต่ดู speed ต้นแม่ง 85 ครับ ออกตัวทีก็เร็วเลยนะฮะ ก็ตัวนี้แม่งเจ๋งมาก ประกบตัวอาจจะสู้บทซูโบติชไม่ได้นะซูโบติชมัน 90 แต่ว่าเข้าปะทะกอมปานีเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่แล้วครับ 91 เลย เข้าสกัดก็เยอะครับ แต่เสียดายตรงหม่งบอลเนี่ยน้อยไปหน่อยนะฮะ ตัวสูงใหญ่แต่อาจจะหม่งไม่คมนะ เพราะว่าหม่งแค่ 76 กองหลังดีๆเนี่ยมันควรจะหม่ง 80 ขึ้นนะ แต่ว่าผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรมากหรอก ส่วนดุดันเนี่ยน้อยไปหน่อย แต่อันนี้กูเพิ่งเห็นจบสกอร์ 70 กองหลังมันจบสกอร์ดีขนาดนี้เลยเหรอวะ เดี๋ยวซูโบติชดิแม่ง จบสกอร์เท่าไหร่วะ เนี่ยกองหลังปกติมันควรจะจบสกอร์ 37 ครับ กอมปานีจบสกอร์ 70 ครับ เวลาเปิดเตะมุมฮะบอลไม่ลงหัวไปลงเท้าไอ้เหี้ยนี่ครับแม่งยิงได้แน่ๆนะ โอ้โห จบสกอร์โคตรเยอะ พลังการยิง 80 ครับ วอลเล่ 72 อะไรเนี่ย นี่เป็นกองหลังที่ยิงดีที่สุดเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ชิบหายครับ แม่งยิงดีมากอะจุดโทษก็เยอะนะ แต่คล่องตัวน้อยไปหน่อยความอึดน้อยไปหน่อยครับ สมดุลดี อ่านเกมเยอะ ผมว่าตัวนี้เจ๋งกอมบานีเจ๋งเฮี้ยๆครับ ด้วยเรื่องรูปร่างและพลังขนาดนี้นะ แพงแน่ๆครับ ในไทยแพงแน่ๆซูโบติกก็เช่นกันนะ อาราบานี่ 16 EC มันก็เก่งอยู่แล้วนะ ปีนี้ก็เก่งกว่าเข้าไปอีกครับ เดี๋ยวดู 16 EC หน่อย 16 EC นี่พลัง 84 นะ แบ็กซ้ายครับ อันนี้ 86 เย็ดเค มันเยอะกว่ากัน 2 เลยอะ่ะ ถือว่าโหดมากๆครับสำหรับอาราบาปีนี้นะ เป็นตัวหนึ่งเช่นกันนะที่ไม่ต้องรอให้แม่งเป็น XI หรือว่า World Best ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปีนี้แหละฮะ แม่งคืออาราบา World Best นะฮะ ความอึด 92 สปีดต้น 90 ความเร็ว 94 ดูแค่นี้พอแล้ว คือแม่งโหดสัตว์ครับ ปิดเลย <laughs> โหดจริงๆ ส่วนฟรานเชสโก ตอตตินี่ พลังเยอะขนาดนี้มันก็มีหลายปีนะ ไอ้ 06U 06WC พวกนี้มันก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ปีนี้คือเก่งกว่านะฮะ และ 5 ดาวด้วย ก็เช่นกันครับตอตติไม่ต้องเป็น World Best หาเหวอะไรแล้วครับ ปีนี้แหละฮะตอตติ World Best นะ เหมือนสร้างมาเพื่อให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ผมรู้สึก มันให้ 5 ดาวมาแบบไม่ค่อยมีเหตุผลที่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ ก็คงแบบว่าตอตติแม่งไม่ติด World Best สักทีอะไรอย่างงี้ครับ GM แบบอยากได้ตอตติ World Best นะ ก็เลยสร้างปีนี้ขึ้นมาครับเป็นร่างจำลองไปเลย <laughs> ชิบหาย แต่พลังดีจริงครับ เมื่อกี้ไม่ได้อธิบายนะ แต่คือดีจริงๆ ส่วนไมเคิลคาริกครับ คาริกนี่ก็เหมือนกันนะ เป็นตัวหนึ่งที่ไม่เป็น World Best สักทีครับ เพราะว่ามันฟอร์มไม่ได้สุดอะไรมากนะ แต่ปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ก็นับเป็นคาริก World Best ไปเลย ความเร็วน้อย สปีดต้นน้อย แต่ว่าเรื่องเด่นๆคือความอึดนะ การส่งบอลที่เหนือชั้นมากครับ ส่งไกล 90 แต่เข้าปะทะน้อยนะ แค่ 81 เอง อาจจะเข้าบอลไม่ได้แน่นอะไรมากครับ ส่วนควบคุมบอลเยอะนะ โอ้โห ค่อนข้างจะไปกับบอลได้ดีเลยแหละ ควบคุมบอลดีขนาดนี้ครับ จับบอลนะ ยืนตำแหน่งเข้าสกัดเยอะครับ อ่านเกมเยอะ ปฏิกิริยาเยอะ พลังแฝงไม่ได้ดีมากนะฮะ ก็แค่ ball passer กับ playmaker สไตล์เยอะครับ แต่ว่าผมดูแล้วนะ มันไม่ได้แบบดีเวอร์เลยนะ ดูจากค่าพลังไม่ได้ดีเวอร์มากครับ แต่ราคาในเกมเนี่ยสูงถึง 59M 60M นะ ก็คงจะมีดีอะไรสักอย่างครับ ที่ทำให้มันแพงขนาดนี้ ตัวต่อไปเซคิโอ รามอสครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีกว่าทุกปีที่ผ่านมานะ ดีกว่าทั้ง 10U แล้วก็ EC ครับ ดีกว่าแน่ๆครับ เห็นไหม EC 83 เอง 10WC เนี่ย CB พลัง 83 10U CB พลัง 84 ปีนี้ดีที่สุดครับ ความเร็วอาจจะไม่ได้เยอะที่สุดก็จริงครับ แต่ว่าค่าพลังหลาย ๆ อย่างเนี่ย คือมันทำมาได้แบบเป็นกองหลังที่ดีมากเลยนะ ผมว่าตัวเนี้ยเจ๋ง เจ๋งเช่นกันครับ ลามอสนะ เมสซี่ เมสซี่ปีนี้รู้สึกว่าจะผมทองนะสำหรับเมสซี่ปี 16 เอ้ย ปี LP มีคนบอกผมว่าปี 16 EC ก็ผมทองครับ แต่ว่าผมให้น้องคนหนึงในเพจนะเขามีใช่ไหมผมให้เขาไปเปิดให้ดูไว้ว่าในเกมจริงอ่ะมันผมสีอะไรเขาถ่ายไหมผมดูคือ 16 EC มันผมดำนะฮะ แต่คือรูปภาพของมันอ่ะเป็นรูปภาพผมทองครับ <laughs> ก็เลยปัจจุบันเนี่ยมันมีแค่ปี 16 อันเดียวนะฮะที่ผมทอง แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีคนมาบอกในคอมเมนต์ข้างล่างครับว่าปี LP ก็หัวทองเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ทั้งหล่อและก็เก่งครับทำไมถึงเก่ง โอ้โห ก็น่าจะเห็นนะฮะ ความเร็ว 88 สปีดต้น 90 โอ้โห เลี้ยงบอลเยอะมากครับ จบสกอร์ 90 ครับ เยสซอสภูเขาทองนะฮะ นี่ฮะคล่องตัว 91 ครับ โห แต่ฟรีคิกทำไมมันให้เมสซี่กูน้อยจังวะชิบหาย ปัจจุบันนี่ยิงฟรีคิกแม่นกว่าจุดโทษอีก ไอ้บ้าเอ้ยทำไมมันให้ 75 เองวะ เมสซี่แม่งต้องฟรีคิก 85 ขึ้นแล้ว บ้าบอคอหอยพอกมาก โกบ้าง มาดูโกกันดีกว่า กูตัวครับ ปีนี้ก็เป็นกูตัวที่เป็น World Best ไปเลยแล้วกันนะ พลังขนาดนี้ครับ ส่งบอลน้อย ส่งบอลน้อย ปฏิกิริยาตัวนี้น้อยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมคิดว่า GK ปฏิกิริยาเนี่ยน่าจะมีผลมากกว่านะ ในเรื่องแบบ ปฏิกิริยาในการตอบโต้ครับเวลาบอลลอยมาอะไรเงี้ยอาจจะพุ่งดีกว่า ผมคิดว่าปฏิกิริยากับพุ่งรับเนี่ยมันสอดคล้องกันนะสองอันนี้เยอะมันน่าจะแบบบินดีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งดีก็คือเวลายิงไปมันจะตรงตัวบ่อยนะ รับบอลนี่ไม่แน่ใจนะว่าแบบมีผลอะไรยังไง แต่รวมๆเนี่ยถือว่าดีมากครับ เพราะว่ามีนี่ด้วย long throw ครับ ก็คือปาไกลครับ พลังแฝงนี้จำเป็นมาก และที่สำคัญครับกูตัวครับมันสูง 199 นะฮะ แม่งแพงแน่ๆครับในไทยนะ ในเกาหลีก็ 42M เข้าไปแล้วครับ ในไทยนี่ส่วนมากจะบวกเพิ่มจากเกาหลีแบบ 20-30% เลยนะ ส่วนมากจะแพงกว่าประมาณนั้นนะ ข้างล่างครับหลาย ๆ ตัวน่าสนใจทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงแล้วกัน เราพูดคุยกันแค่นี้พอนะว่า อะไรยังไงครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาดูแบบนี้บ้างนะฮะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำ LP ที่มันน่าสนใจประมาณนี้พอครับ แล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ก็เดี๋ยว PLP เข้ามาใหม่ๆนะใครจะให้เปิดกล่องหรือจะให้ผมรีวิวตัวไหนก็ลองขอเข้ามาได้นะ เอาไว้ตอนมันเข้ามาก่อนนะ อย่าเพิ่งมาขอตอนนี้นะ โอเค แล้วเจอกันครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betrayal.